สวัสดีครับแฟนเพจพี่จ่าพาจ๊วดนะครับมื้อนี้พี่จ่าพาจ๊วดนะครับพามาอยู่ที่น้ำตกที่สวยตลอดปีน้ำตกแม่ยะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ นะครับนี่แหละครับบรรยากาศนะครับพี่จ่าพาจ๊วดเดินทางมาถึงแล้วนะครับ จากจุดจอดรถนะครับเดินทางเข้าไปสู่น้ำตกแม่ยะใช้ระยะทางประมาณ500 เมตร นะครับประมาณ500 เมตรนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับนี่แหละครับนักท่องเที่ยวก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ผมมาวันเสาร์นะครับการเดินทางก็มีนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางมาสถานที่แห่งนี้เยอะมากนะครับวันหยุดนะครับ นี่แหละครับระยะทางเหลือ400 เมตรนะครับก็จะมีป้ายบอกทางอยู่นะครับเป็นระยะระยะนะครับ ฝั่งขวามือ นะครับฝั่งขวามือของนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางเข้าไปเห็นไหมครับน้ำไหลตลอดนะครับเป็นน้ำที่เย็นมากนะครับเดินทางต่อไปครับ เดินทางต่อไปเรื่อยๆนะครับเดินทางต่อไปเรื่อยๆนะครับถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับถือว่าเป็นการออกกำลังกายของนักท่องเที่ยวนะครับ500 เมตรนี่ไม่ไกลนะครับถ้าเราได้ไปเจอสิ่งที่เรารัก เจอสิ่งที่เราชอบนะครับเหลือ300 เมตรนะครับเดินทางไปเรื่อยๆฝั่งขวานะครับฝั่งขวามือก็จะมีน้ำไหลตลอดนะครับได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดระยะทางเดินเข้าไป นะครับนี่แหละครับนักท่องเที่ยวสาวๆก็มานะครับมาเที่ยวได้นะครับ รถจักรยานยนต์นะครับกำลังขับเข้าไปนี้นะครับก็สำหรับไปส่งของ นะครับถ้าเราอยากสั่งของจากข้างนอกนะครับจะมีร้านค้านะครับส้มตำไก่ย่างอาหารต่างๆนะครับเราสามารถสั่งได้ ไปส่งถึงข้างในครับ นี่แหละครับบรรยากาศนะครับเดินเข้าไปสักพักหนึ่งจะเห็นน้ำไหลเป็นสายสวยงามมากครับเพราะน้ำตกแม่ยะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นน้ำตกอันดับต้นๆของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับแล้วก็ของประเทศไทยเรานะครับสวยที่สุดอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ นี่แหละครับเดินเข้ามาสักครู่นะครับก็จะเห็นผู้คนและนักท่องเที่ยวนะครับหน่วยพิทักษ์ป่าน้ำตกแม่ยะอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ นะครับน้ำตกแม่ยะนี้จะอยู่ที่ดอยอินทนนท์นะครับ นี่ครับ ป้ายบอกนะครับสถานการณ์น้ำบอกแจ้งอะไรต่างๆนะครับให้นักท่องเที่ยวอ่านนะครับไว้เป็นความรู้ ลานกว้างมากนะครับพอเราเดินเข้ามาข้างในนะครับก่อนที่ถึงน้ำตก นะครับจะมีลานกว้างมากนะครับก็ให้พวกเราปูเสื่อปูสาดอะไรต่างๆนั่งกินข้าวกินปลากับญาติพี่น้องกับเพื่อนกับคนรักได้ นะครับอาหารสั่งมาจากข้างนอกได้นะครับอาหารสั่งมาจากข้างนอกได้ เห็นไหมครับ สวยมากนะครับสามารถเล่นน้ำข้างนอกได้นะครับ เด็กๆตัวเล็กๆนะครับใครที่พาลูกไปก็สามารถเล่นน้ำข้างนอกได้ไม่เข้าไปข้างในก็ได้ เห็นไหมครับน้ำเย็นขนาดครับสถานที่แห่งนี้นะครับน้ำเย็นขนาดครับไหลแรงนะครับแต่ก็ถ้ามีเด็กนะครับมาเล่นน้ำก็อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับของผู้ใหญ่นะครับก็อย่าปล่อยให้ลูกๆหลานเล่นน้ำคนเดียวนะครับน้ำมันไหลแรงมากนะครับไหลมาจากข้างใน นะครับผมจะถ่ายทำให้ชมทุกซอกทุกมุมของน้ำตกแห่งนี้ครับน้ำตกแม่ยะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่นะครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับใครที่ชอบนะครับบรรยากาศแบบนี้ นะครับอยากมาเล่นน้ำบรรยากาศเย็นๆนะครับชมน้ำตกสวยๆครับก็เดินทางมาได้นะครับการเดินทางไม่ได้ลำบากนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เส้นทางนะครับ ก่อสร้างถนนหนทางดีหมดแล้วครับ อาจจะมีสูงชัน สักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ถ้าเราได้ชมความสวยงามของสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารัก นะครับก็สามารถเดินทางมาได้ครับน้ำตกแม่ยะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ นี่แหละครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับร่มรื่นมากครับร่มรื่นมาก นี่แหละครับสามารถยืนชมบรรยากาศนะครับด้านนอกนะครับก่อนที่เข้าสู่น้ำตกแม่ยะ บรรยากาศดีมากนะครับก็เน้นย้ำนะครับนักท่องเที่ยว แฟนเพจที่ติดตามเพจพี่จ่าพาจ๊วดนะครับก็ ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับก็เข้าไป กินข้าวกินปลานั่งคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เก็บขยะออกมาทิ้งข้างนอกนะครับ อย่าปล่อยไว้ข้างในนะครับให้เป็นภาระของเจ้าหน้าที่นะครับเราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับเราจะได้มีสถานที่สวยๆนะครับบรรยากาศร่มรื่นให้พวกเราได้ท่องเที่ยวกัน นะครับไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ได้ยินเสียงน้ำตกนะครับแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วครับ พี่จ่าพาจ๊วดนะครับจะพาเดินทางเข้าสู่น้ำตกแม่ยะนะครับประชิดเข้าเรื่อยๆนะครับ เข้าไปใกล้ๆเรื่อยๆนะครับเนาะเข้าไปชมบรรยากาศใกล้ๆ เห็นไหมครับ เริ่มเห็นน้ำตกแล้วนะครับนี่แหละครับ น้ำเย็นมากนะครับเอาขาลงไปสัมผัสเอามือลงไปสัมผัสนะครับ สุดยอดนะครับน้ำตกแม่ยะแห่งนี้น้ำเย็นนะครับน้ำมาจากธรรมชาติ สวยงามมากครับนี่แหละครับบรรยากาศ เห็นไหมครับน้ำตกแม่ยะแห่งนี้สวยงามมากครับนี่ผมถ่ายทำจากระยะไกล นะครับพี่จ่าพาจ๊วดถ่ายทำจากระยะไกลนะครับเด้อสามารถเดินทางเข้าไปประชิดน้ำตกได้นะครับเดินทางเข้าไปใกล้กว่านี้ได้ เห็นไหมครับนักท่องเที่ยวก็ไปถ่ายรูปใกล้ๆนะครับถ่ายวิดีโอเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่ง เราเคยเดินทางมาสถานที่แห่งนี้ นะครับสวยมากครับเป็นน้ำตกที่สวยมาก นะครับพี่จ่าพาจ๊วดนะครับยอมรับเลยว่าน้ำตกแห่งนี้สวยมากครับ สวยมากๆนะครับถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับ สวยมากครับสวยมากสวยมากครับเกิดมาในชีวิตนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่พี่จ่าพาจ๊วดได้เดินทางมาสถานที่แห่งนี้แล้วก็เป็นน้ำตกที่สวยจริงๆนะครับ นี่แหละครับเล่นน้ำด้านนอกได้นะครับตรงที่น้ำไหลไม่แรงนะครับนักท่องเที่ยวก็สามารถเล่นน้ำกันได้นะครับเด้ออย่าไปเล่นที่น้ำไหลแรงนะครับเนาะถ้าอยากเล่นน้ำตรงที่แรงๆนะครับก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้ปกครองนะครับนี่แหละครับความสวยงามของสถานที่แห่งนี้ มีที่นี่เท่านั้นครับ น้ำตกแม่ยะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ฝากแฟนเพจของผมทุกคนนะครับ ใครที่ได้ชมคลิปนี้ ใครที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ แสดงความคิดเห็นนะครับ ให้กำลังใจเพจพี่จ่าพาจ๊วดนะครับ คลิปต่อไปจะพาไปจวดที่ไหนนะครับ ผมไม่ได้มีแค่จวดแค่กินอย่างเดียวนะครับ เราพาไปชมสัมผัสกับบรรยากาศสวยๆ นะครับ อยู่บนยอดดอย อยู่บนเขาสูงนะครับ บรรยากาศน้ำตก บรรยากาศทะเลนะครับ จะพาไปทุกที่ครับ ที่สวยๆ ของประเทศไทยครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ ติดตามเพจพี่จ่าพาจ๊วดนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะครับ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะครับ สวยงามมากครับ สวยงามมากนะครับ ทริปต่อไปจะเป็นที่ไหนติดตามชมได้นะครับ